ความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบ้านปูยุดอำเภอธารโตจังหวัดยะลาค่ะ เตรียมความพร้อมในการผันน้ำก่อนเข้าสู่ในช่วงของฤดูฝนค่ะ จากกรณีที่บ้านปูยุดหมู่ที่หนึ่งตำบลธารโตอำเภอธารโตจังหวัดยะลา ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของภูเขาประสบปัญหาน้ำท่วมหลังจากเกิดฝนตกหนัก โดยเฉพาะในช่วงของฤดูฝนในทุกๆปีทำให้เกิดน้ำท่วมในหมู่บ้านค่ะ น้ำไม่สามารถที่จะไหลจากพื้นที่สูงลงพื้นที่ต่ำได้ พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือน ล่าสุดทางด้านของนายธีรุต สุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พร้อมด้วยนายสุริยาบุญพันธ์นายอำเภอธารโตและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าจากการที่ทางอบจ.ยะลาได้นำเครื่องจักรมาทำการขุดลอกช่วงบริเวณหน้าถ้ำค่ะ
ครับผมล่าสุดนะครับทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับก็กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าครั้งนี้นะครับก็เป็นการลงพื้นที่ตรวจสอบเป็นครั้งที่สามมีการขุดลึกลงไปแล้วยังพบปัญหาปริมาณน้ำยังพาดินและทรายลงมาทับถมอยู่และก็ได้ประสานกับทางภาคเอกชนเอาเรือดูดทรายมาดูดที่หน้าถ้ำเพราะว่าจากข้อมูลที่รับทราบปัจจุบันนี้การใช้เครื่องจักรขุดได้ผลน้อยลงนะครับเนื่องจากว่ามีปริมาณน้ำพร้อมทั้งเอาหินที่เราขุดได้จากหน้าถ้ำในปริมาณมากนะครับมาใช้วางแนวดักทรายในเบื้องต้นและยังจะหารือกำหนดจุดที่จะนำภาคเอกชนภาคราชการที่มีเครื่องจักรมาเคลียร์ทรายดินเป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตรเพื่อไม่ให้ปริมาณทรายไหลลงมาทับถมที่หน้าถ้ำได้อีกในอนาคตต่อไปครับ